พระพุทธเจ้าสอนอะไรว่าด้วยเรื่องความทุกข์ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย และผู้สนใจในสัจธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่าน บทความนี้ได้รวบรวมมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า มานำเสนอ เพื่อให้ผู้ที่มีธุลีในดวงตาน้อยจะได้เห็นธรรมเท่านั้นนะครับ ความทุกข์คืออะไร สิ่งมีชีวิตทุกตัวตนล้วนรักสุขเกลียดทุกข์ เราต่างพยายามแสวงหาความสุขและดิ้นรนเพื่อที่จะหนีความทุกข์ จนไม่มีเวลาหยุดพัก แต่ก็เป็นที่น่าเห็นใจว่าทำไมเราจึงหาความสุขที่เราใฝ่ฝันไม่เจอ และหลีกหนีความทุกข์ที่เราเกลียดไม่พ้นสักที นั่นก็เป็นเพราะว่าเรายังไม่รู้จักความทุกข์ที่แท้จริง ในเมื่อเรายังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของความทุกข์ เราจะหนีพ้นจากความทุกข์ได้อย่างไร เราไม่รู้จักความทุกข์ยังไม่พอ แถมเรายังนั่งกอดนอนกอดอยู่ความอยู่กับความทุกข์อยู่ตลอดเวลา คนเรากับความทุกข์ก็เหมือนกับคำพูดที่ว่าเส้นผมบังภูเขา เราเจอกับความทุกข์อยู่เป็นประจำ แต่ก็มองไม่เห็นความทุกข์นั้นเลย มีแต่พระพุทธเจ้าทรงมองเห็นความทุกข์และต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหมด ด้วยปัญญาญาณของพระองค์เองและนำมาบอกสอนเพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่อการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ การยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ขันธ์ทั้งห้าคืออะไร ขันธ์ทั้งห้าก็คือองค์ประกอบที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ที่มีอยู่ในตัวตนของคนทุกคน ที่เราต่างเชื่อว่ามันคือตัวตนของเรา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือหลักธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อยู่อย่างนั้นเอง มันมีทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันคือ มีรูป มีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณ ในตัวตนของคนทุกคนประกอบด้วยห้าอย่างนี้ เรามารู้จักและทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าแต่ละอย่างมันคืออะไร เราจำเป็นจะต้องรู้จักมัน ถ้าเราอยากจะรู้จักความทุกข์ที่แท้จริง ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างและแต่ละอย่างหมายถึงอะไร ขันธ์ห้าข้อที่หนึ่งก็คือรูป รูปก็คืออวัยวะร่างกายทั้งหมดที่เป็นรูปธรรม ที่เราสัมผัสจับต้องได้ที่แตกสลายได้ด้วยความร้อนความเย็น รวมทั้งลมหายใจก็ถือว่าเป็นรูปครับ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายครับ ขันธ์ห้าข้อที่สองคือเวทนา เวทนาก็คือกริยาครับกิริยาที่รู้สึกจากผัสสะพอเราสัมผัสกับอะไรแล้วเรารู้สึกนะครับ เบื้องต้นก็มีแค่มีสามอย่างนะครับ มี ความรู้สึกเป็นสุข ความรู้สึกเป็นทุกข์ และความรู้สึกเฉยๆ ไม่เป็นสุข ไม่เป็นทุกข์ หรือบางทีเราก็เรียกว่าอุเบกขา นะครับ ขันธ์ห้าข้อที่สามก็คือสัญญา สัญญาคือความจำได้หมายรู้ เช่นจำได้ว่านี่สีเขียว นี่สีเหลือง นี่สีแดง และความทรงจำต่างๆในอดีตที่ผ่านมาของเราล้วนเป็นสัญญา พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีสัญญาจะไม่สามารถเข้าใจอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนได้ และสิ่งมีชีวิตนั้นจะไม่สามารถพูดได้ เพราะคำพูดทุกคำเกิดมาจากสัญญาครับ ขันธ์ห้าข้อที่สี่ก็คือสังขาร สังขารก็คือความความคิดปรุงแต่ง ความคิดเพ้อเจ้อ ความคิดฟุ้งซ่าน คิดปรุงแต่งรูป คิดปรุงแต่งเวทนา คิดปรุงแต่งสัญญา คิดปรุงแต่งสังขาร คิดปรุงแต่งวิญญาณ ขันธ์สังขารนี้กว้างมากนะครับ ปรุงแต่งได้แม้กระทั่งตัวเองก็คือสังขารเองนะครับ ปรุงแต่งสังขารโดยความเป็นสังขาร นะนี่ก็คือสังขารครับ ขันธ์ห้าข้อที่ห้าก็คือวิญญาณ วิญญาณก็คือกริยาที่รู้แจ้งต่ออารมณ์ที่มากระทบ เช่นรู้ว่าเปรี้ยวบ้าง เผ็ดบ้าง เค็มบ้าง วิญญาณเป็นตัวที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะเป็นตัวรู้ วิญญาณนี้เดี๋ยวก็ไปรู้รูป เดี๋ยวก็ไปรู้เวทนา เดี๋ยวก็ไปรู้สัญญา เดี๋ยวก็ไปรู้สังขาร ขันธ์ทั้งสี่คือรูปรูปเวทนาสัญญาสังขาร พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าวิญญาณฐิติ คือเป็นที่ตั้งแห่งวิญญาณ เพราะวิญญาณขันธ์ตั้งอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ จะต้องอาศัยที่ตั้งคือขันธ์ทั้งสี่จึงจะเกิดและดับได้ อย่างเช่นเมื่อวิญญาณไปรู้รูปก็คือรูปเกิด วิญญาณไปรู้เวทนาก็คือเวทนาเกิด วิญญาณจะวนเวียนอยู่สี่ที่นี้เท่านั้น จะไม่มีที่อื่นที่วิญญาณที่วิญญาณไปรับรู้ กระบวนการแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่ในใจของเราตลอดเวลา ไม่มี เวลาหยุดแม้กระทั่งในเวลาหลับ เราก็ทำงาน อย่างเช่นความฝัน ความฝันก็คือการทำงานของวิญญาณ ไปรับรู้ขันธ์ทั้งสี่ การทำงานของขันธ์ทั้งห้ามันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ของมันอยู่อย่างนั้นนั่นเอง ไม่เกี่ยวข้อง อะไรกับความเป็นเราเลย ขันธ์ห้ากับความเป็นเราไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่มันทับซ้อนกันอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัญญาที่จะสังเกตเห็นได้ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าปุถุชนคนทั่วไปจะสังเกตเห็นกระบวนการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า ที่เกิดอยู่ในใจของเรานี้ได้ยากมาก ถ้าใครเห็น หรือสังเกตเห็นคนนั้น ชื่อว่าใกล้ความเป็นอริยบุคคลแล้ว ถือว่ามาถูกทางครับ กระบวนการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่มีใครไปยึดติดความทุกข์ก็ไม่เกิด นั่นหมายความว่าการไปยึดติดขันธ์ห้าคือความทุกข์เกิด ปล่อยวางขันธ์ห้าคือความทุกข์ดับ หรือเหตุเกิดแห่งความสุขนั่นเอง กระบวนการนี้มันเกิดขึ้นทีและรวดเร็ว อยู่ภายในใจตลอดเวลา มันอยู่ใกล้เราเกินไปจนเรามองไม่เห็น เพราะเรามองข้ามมันไปอยู่อย่างนี้มาเป็นเวลานานแสนนาน จนนับวันเวลาไม่ถ้วน จนติดเป็นอนุสัยหรือเป็นสันดาน คือนิสัยที่ฝังแน่นแก้ยาก ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกตัวตน กำลังหลงติดอยู่ แล้วเราจะทำอย่างไรให้ปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าได้ คำตอบก็คือต้องฝึกสังเกตใจตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง หรือเรียกกันว่าปฏิบัติธรรม หรือปฏิบัติตามหนทาง ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แจงไว้แล้ว นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปด หนทางที่มีองค์ประกอบแปดอย่างด้วยกันก็คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาพูดชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะพยายามชอบ สัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ พอมาถึงตรงนี้บางคนก็ท้อเลย เลิกไปเลยก็มี นึกว่าเป็นเรื่องยาก เข้าถึงไม่ได้ก็เลยเสียโอกาสไป แต่มันมีฉบับย่อที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้สำหรับคนที่มีกำลังน้อยปฏิบัติมรรคแปดทั้งหมดพร้อมกันไม่ไหวครับ มรรคแปดที่พระพุทธเจ้าทรงย่อเหลือสามก็คือ ศีลสมาธิปัญญา สามข้อแล้วถ้ายังยากอยู่ พระองค์ก็ยังย่อให้เหลือสองก็คือสมถะวิปัสสนา นะเลือกปฏิบัติได้ แต่สองข้อก็ยังยากอยู่ พระพุทธเจ้าก็ย่อให้เหลือหนึ่งก็มีนะครับ นั่นก็คืออานาปานสติ คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองนั่นเอง การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติมรรคมีองค์แปดนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการปฏิบัติ ด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออก หรือการปฏิบัติตามหลักศีลสมาธิปัญญา ก็คือการเจริญมรรคแปด ถ้าเราปฏิบัติตามหลักมรรคแปดไปเรื่อยๆแล้วปัญญาจะเกิด ปัญญาที่ว่าจะเกิดนั้นก็คือ ปัญญาที่รู้จักการเกิดและการดับของขันธ์ทั้งห้านั่นเอง จริงๆการปล่อยวางขันธ์ห้านั้น ถ้าวางได้ทั้งหมดก็คือพระอรหันต์ มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่ก็จำเป็นต้องทำ ถ้าไม่ทำเราก็จะวนอยู่ในวงจรเกิดแก่เจ็บตาย เป็นทุกข์แบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด สู้ค่อยๆสั่งสมอบรมใจตัวเองตามหลักศีลสมาธิไปเรื่อยๆ แล้วปัญญาเจาะแทงกิเลสก็จะกล้าแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ถ้าสามารถทำได้ในชาตินี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นโชคที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็สั่งสมต่อไปในภพข้ามภพข้ามชาติ เพราะการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์สมบัติอันประเสริฐที่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ตายไปก็สามารถไปเก็บแต้มต่อในภพหน้าได้ และจะเป็นเหตุให้เราประสบพบเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงในทุกภพทุกชาติไป หลักการปฏิบัติหรือฝึกใจตัวเองมีหลากหลายวิธีที่มีครูบาอาจารย์นำมาถ่ายทอดบอกสอนแนะนำมากมาย เลือกเอาแบบที่ชอบที่ชอบครับ แต่ผู้รวบรวมให้ขอนเสนอประสบการณ์ของตัวเองที่ได้ฝึกใจตัวเอง ตามมรรควิธีที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ แล้วรู้สึกเหมาะกับจริตตัวเอง ให้เป็นทางเลือกด้วยวิธีง่ายๆ ทำได้จริง ได้ผลเร็ว สามารถทำในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาตลอดเวลา ทำที่ไหนก็ได้ อิริยาบถไหนก็ได้ นั่นก็คือการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดข้อที่สอง คือสัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ คิดดี หรือคิดบวกนั่นเอง เพียงแต่หมั่นสังเกตความคิดตัวเอง ไม่ให้ความ ไม่ให้ความคิดไปเบียดเบียนใคร ไม่คิดทำร้ายใคร พยายามคิดในแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อสังคม ทุกครั้งที่มีความคิดลบ ความคิดที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นก็รีบวาง เปลี่ยนความคิดใหม่ ทำแบบนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมรรคมีองค์แปดทั้งเจ็ดข้อก็จะตามมาครบโดยอัตโนมัติครับ เพราะว่ามรรคแปดเราจะปฏิบัติข้อไหนก่อนก็ได้ แล้วอีกเจ็ดข้อจะไหลตามมา เพราะว่าธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม นี่คือมรรควิธีที่ง่ายที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ สามารถนำไปลองปฏิบัติ แต่ก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับความชอบเลือกเอาตามที่ชอบที่ถูกกับจริตตัวเองดีกว่าครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ได้รับชมได้รับฟังนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมทานเป็นเลิศกว่าการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังจนมีส่วนแห่งบุญในธรรมทานครั้งนี้ และขอให้ทุกท่านโปรดช่วยเผยแพร่ส่งต่อบทความอันนี้เพื่อให้ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยจะได้เห็นธรรมด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ